สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ไร่เนินสูงสวยๆมานำเสนอครับสำหรับที่ไร่แปลงนี้นะครับ จะอยู่เหนือระดับน้ำทะเลถึง สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวครับ ที่ไร่แปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number ห้าร้อยสิบหก นะครับ ผมเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆเลยทีเดียวครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อไร่นะครับผม สำหรับบริเวณนี้ครับจะเป็นทางสาธารณประโยชน์ถนนคันบึงนะครับผมเป็นถนนหินลูกรังนะครับ ถนนเส้นนี้จะขึ้นมาจากบึงน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ ถนนจะรวมอยู่ในบึงน้ำสาธารณประโยชน์ครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผมด้านหน้าจะติดถนนนะครับ กว้างถึง แปดสิบสาม เมตรเลยทีเดียวครับ เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นไร่มันสำปะหลังครับ เจ้าของที่ได้ปล่อยให้เช่าค่าเช่า หนึ่งพัน บาทต่อไร่ต่อปีครับ ผู้เช่าตอนนี้นะครับ ได้ปลูกผลผลิตอยู่สองอย่างครับ มีปลูกมันสำปะหลังครึ่งหนึ่ง และปลูกข้าวโพดอีกครึ่งหนึ่งครับผม สำหรับเหตุผลที่เขาปลูกอย่างละครึ่งนะครับ แมนก็ไม่แน่ใจด้วยครับ อาจจะเป็นเนื่องด้วยราคาของผลผลิตในช่วงนี้นะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร ทิศตะวันออกกว้าง เก้าสิบ เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกด้านหน้าแปลงที่ดินกว้าง แปดสิบสาม เมตรครับผม สำหรับรูปแปลงเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมที่สวยมากๆเลยทีเดียวครับ เป็นที่ดินเนินสูงนะครับ สวยเลย ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เมตรครับ และตรงบริเวณนี้ครับคือบึงน้ำสาธารณประโยชน์นะครับผม เป็นบึงน้ำประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งมีถนนรอบคันบึงเลยนะครับ สามารถดูดน้ำเข้ามาใช้ในที่ดินทำการเกษตรทำสวนทำไร่ได้ครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะมีทางเข้าทางออกอยู่สองทางนะครับ ทางทั้งสองก็จะลงจากถนนสี่เลน หมายเลข สองหนึ่งสี่แปด ทั้งคู่เลยนะครับผม แต่ว่าทางแรกนะครับ จะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นถนนคอนกรีตยาวประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ จะเป็นถนนคันคลองถึงหน้าแปลงที่ดินครับ ส่วนอีกทางนะครับ ก็จะลงมาจากถนนสี่เลน วิ่งผ่านบ้านเรือนนะครับ แล้วก็จะลงจากถนนคอนกรีตประมาณ สอง กิโลเมตรครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนหินลูกรังจนมาถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ทั้งสองทางก็จะใกล้คอนกรีต ห้าร้อย เมตร กับใกล้คอนกรีต สอง กิโลเมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชนเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ใกล้อบต หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข สองหนึ่งสี่แปด สองจุดห้า กิโลเมตรครับ หรือว่าจะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดก็คือตลาดนัดหนองสวงบริเวณตรงนี้เลยครับ บริเวณตรงนี้จะมีตลาดนัดตลาดสดเซเว่นอีเลฟเว่นอเมซอนนะครับ ปั๊มน้ำมันหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับผม จะอยู่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างตัวเมืองด่านขุนทดเพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตรครับ ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช สี่สิบ กิโลเมตรครับ หรือว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินจะอยู่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลด่านใน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ